สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoBig8 ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิวและเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณคือคนรักสองล้อที่ชื่นชอบความเร็ว ความดุดันและสไตล์เฉพาะตัวที่นี่คือบ้านของคุณฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกในโลกของรถมอเตอร์ไซค์แต่งและคัสตอมมือสองในปี 2025 กันครับว่าควรซื้อไม่ซื้อยังน่าเล่นอยู่ไหมราคาในตลาดเป็นอย่างไรความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถเดิมจากโรงงาน และมีอะไรที่ต้องระวังบ้างเมื่อคิดจะซื้อมาขี่เล่นหรือสะสม มอเตอร์ไซค์แต่งและคัสตอมในยุคนี้ เรียกได้ว่ากลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง โดยเฉพาะกับกลุ่มไบเกอร์ที่ต้องการความแตกต่าง มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเราจะเห็นการแต่งตั้งแต่แนว cafe racer bobber tracker ไปจนถึง scrambler หรือแม้กระทั่งแนว custom street ที่เอารูปแบบสไตล์หลากหลายมารวมกันอย่างลงตัว แต่การซื้อรถแต่งหรือคัสตอมมือสองนั้นไม่ง่ายเหมือนการซื้อรถบ้าน เพราะสิ่งที่เราต้องดูมีมากกว่าสภาพภายนอก หรือเลขไมล์มันเกี่ยวพันถึงความปลอดภัยความน่าเชื่อถือและที่สำคัญคือความคุ้มค่าในการลงทุน เริ่มจากสิ่งที่หลายคนมักจะพลาดคือการดูเครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์ที่ผ่านการแต่งมาแล้วมักมีการปรับเปลี่ยนทั้งในส่วนของระบบไอเสีย กล่อง ECU คาร์บูเรเตอร์หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ทั้งลูก ถ้าคุณไม่ใช่ช่างหรือไม่มีช่างที่ไว้ใจได้แนะนำ ควรพาไปให้ช่างที่มีประสบการณ์ตรวจสภาพก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้ง รถแต่งหลายคันดูสวยงามภายนอกแต่ข้างในอาจมีปัญหาเรื่องเครื่องน็อก น้ำมันเครื่องรั่วหรือระบบไฟไม่สมบูรณ์เพราะบางคันใช้วิธีแต่งแบบ DIY จากเจ้าของเดิมทำให้สายไฟเดินมั่วระบบ ECU ไม่เสถียรส่งผลให้เกิดปัญหาระยะยาวเมื่อใช้งานจริง อีกจุดสำคัญคือระบบช่วงล่างชุดโช้คหน้าโช้คหลังเบรกและล้อต้องดูว่าใช้อะไรมาบ้างเช่นบางคันใส่โช้คแต่งแบบที่ไม่ได้ออกแบบมาให้กับตัวรถจริงๆทำให้การทรงตัวผิดเพี้ยนเบรกไม่ดีหรือการยึดเกาะถนนไม่ปลอดภัยนอกจากนี้ล้อแต่งแบบซี่ลวดหรือแม็กแต่งขนาดใหญ่กว่าปกติอาจส่งผลต่อการควบคุมรถ แล้วในปี 2025 นี้รถมอเตอร์ไซค์แต่งและคัสตอมมือสองรุ่นไหนน่าสนใจบ้างในแง่ของราคาและความคุ้มค่า เริ่มจาก Yamaha SR 400 ซึ่งถือเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลของสายคัสตอม มือสองในปีนี้ราคาอยู่ประมาณ 85,000 ถึง 120,000 บาทขึ้นอยู่กับของแต่งที่ใส่มาเช่นถ้าคันไหนใส่ท่อแต่งแท้จากญี่ปุ่น ปรับระบบคาร์บูเรเตอร์ใหม่ใส่โช้คหลัง Öhlins หรือแต่งแนว Brat style ราคาก็จะขยับขึ้นไปตามคุณภาพ ถัดมา Honda CB 350 H'Ness รถแนวเรโทรที่คนนิยมเอามาแต่ง cafe racer หรือ tracker ราคามือสองในปี 2025 อยู่ราวๆ 90,000 ถึง 135,000 บาท ถ้าคันไหนทำสีใหม่แต่งเบาะแต่งแฮนด์เปลี่ยนชุดไฟหน้าท้ายเลดและยังอยู่ในสภาพดีไม่มีชนหนัก ก็ถือว่าคุ้มค่า Royal Enfield Classic 350 หรือ Meteor 350 ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมาก รถเหล่านี้มือสองเริ่มต้นประมาณ 75,000 บาทไปจนถึง 140,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ตกแต่งซึ่งหลายคันมีของแต่งเต็มไม่ต้องเสียเวลาและเงินแต่งเองแล้ว กลุ่มบิ๊กไบค์ที่น่าสนใจเช่น Kawasaki Vulcan S หรือ Harley Davidson Street 750 บางคันผ่านการคัสตอมมาแบบจัดเต็ม ราคามือสองปีนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 130,000 ถึง 280,000 บาท แต่ต้องระวังเรื่องสภาพเครื่อง และระบบไฟที่อาจจะมีการตัดต่อมา อีกหนึ่งกระแสที่มาแรงคือรถแนว tracker ที่ใช้พื้นฐานจาก Yamaha XSR 155 Honda CB 150R หรือ GPX Legend 250 Twin รถพวกนี้มีราคาเริ่มต้นในตลาดมือสองตั้งแต่ 45,000 ถึง 95,000 บาทแล้วแต่สภาพและความครบของของแต่ง โดยเฉพาะ GPX Legend ที่หลายคนเอาไปทำแนว Scrambler หรือ Tracker ทำให้ดูดุดันและแตกต่างจากรถเดิมอย่างมาก แต่ต้องเช็คเรื่องช่วงล่างและท่อแต่งว่าผ่านการใช้งานหนักหรือไม่ ส่วนอีกกลุ่มคือรถที่แต่งเพื่อการโชว์โดยเฉพาะ อย่างพวกรถที่เน้นแต่งโชว์ในงานประกวดหรืออีเวนต์ รถพวกนี้อาจดูสวยแปลกตาแต่ถ้าจะซื้อมาขี่จริงๆ ต้องดูให้ดีเพราะหลายคันอาจไม่ได้ใช้งานจริงจัง แค่จอดโชว์จึงอาจมีจุดบกพร่องที่มองไม่เห็น เช่นระบบระบายความร้อนไม่สมบูรณ์ น้ำมันเครื่องเก่าหรือใช้ของแต่งคุณภาพต่ำ ข้อดีขององค์การซื้อรถแต่งหรือคัสตอมมือสองคือคุณไม่ต้องเริ่มแต่งใหม่เองซึ่งจะเสียทั้งเวลาและเงิน เช่นถ้าคุณแต่งรถคาเฟ่เรเซอร์เองตั้งแต่ศูนย์คุณอาจจะต้องใช้เงินแต่งรวมๆถึง 50,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นอยู่กับคุณภาพของของแต่ง แต่ถ้าคุณหารถที่แต่งมาแล้วในแนวที่คุณชอบ และอยู่ในสภาพดีคุณอาจจะจ่ายเพียงแค่ 70,000 ถึง 80,000 บาทแล้วได้รถที่พร้อมขี่พร้อมโชว์เลย นั่นคือความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นจริง แต่ข้อเสียก็คือรถบางคันแต่งเกินพอดีทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวเช่นเครื่องร้อนเกินใช้งานในเมืองแล้วดับหรือแม้แต่ท่อไอเสียที่เสียงดังเกินจนตำรวจเรียกบ่อยๆ ก็ลำบากใจ เรื่องทะเบียนก็สำคัญมากรถแต่งหลายคันอาจจะไม่มีทะเบียน หรือทะเบียนไม่ตรงรุ่นซึ่งคุณอาจจะโดนตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ได้ ควรเช็คเล่มให้ดีทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ ราคาขายต่อของรถแต่งนั้นโดยทั่วไปจะไม่สูงเท่ารถเดิมโรงงาน แต่ถ้าคุณเจอรถที่แต่งมาอย่างลงตัว ใช้ของแท้ใส่ใจในรายละเอียดและมีการดูแลดีรถแบบนี้สามารถขายต่อได้ง่าย และมีมูลค่าอยู่เสมอ การตรวจสอบก่อนซื้อควรเน้นไปที่ 3 จุดหลักๆ คือเครื่องยนต์ระบบไฟและช่วงล่าง จากนั้นดูเอกสารว่ารถมีเล่มไหมทะเบียนแท้หรือเปล่าเลขตัวถังเลขเครื่องตรงกับเล่มไหม หากคุณยังใหม่กับวงการรถแต่งแนะนำให้พาเพื่อนหรือช่างที่มีประสบการณ์ไปดูรถด้วย อย่าใจร้อนหรือเห็นว่าราคาถูกแล้วรีบซื้อทันที เพราะรถแต่งคือรถที่ผ่านการใช้งานหนักในบางกรณี นอกจากนั้นควรสอบถามเจ้าของเดิมด้วยว่าใช้รถอย่างไร แต่งอะไรไปบ้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ใช้ท่ออะไรกล่อง ECU อะไรและแบตเตอรี่ใช้ยี่ห้อไหนตรงนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจสภาพโดยรวมของรถได้ชัดเจนมากขึ้น สุดท้ายนี้หากคุณคือคนที่ชอบความแตกต่างอยากมีรถที่ไม่เหมือนใครการซื้อรถมอเตอร์ไซค์แต่งและคัสตอมมือสองในปี 2025 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะราคาถูกกว่าการแต่งเองได้สไตล์ที่ชัดเจนและอาจได้รถที่เจ้าของเดิมตั้งใจแต่งด้วยความรักอย่างแท้จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องศึกษาให้มาก เช็คสภาพจริงก่อนซื้อและอย่าลืมว่าความสวยงามภายนอกไม่ใช่ทุกอย่าง ความปลอดภัยและสมรรถนะคือหัวใจขององค์การขี่รถทุกคัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AutoBig8 เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการปรับให้มีแบรนด์หรือรุ่นเฉพาะมากขึ้น หรือต้องการเวอร์ชันญี่ปุ่นเพิ่มเติม แจ้งผมได้เลยครับ